Give it to me like.
กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับชายพีครับผมทรงโจรแต่โดนใจนะครับผมนะมาพบกันอีกแล้วนะครับที่ร้านสนุกคาครับผมนะรถคัดสรรเกรด A คุณภาพทุกคันนะครับผมนั้นที่ร้านเรานะครับผมนี่วันนี้อยู่กันในช่องนะครับรถเก๋งเกรด A นะครับผมนะนี่รีวิวโดยชายพีทรงโจรแต่โดนใจนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมมี Honda Civic หนึ่งจุดแปด ตัว E นะครับเป็น Honda Civic เอฟ ซี ครับผมปี สองพันสิบแปด นะครับราคานะครับเปิดอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมนะ นี่คันนี้เป็นรถสีดำสวยๆนะครับผมนะสีดำเงานะครับ นี่รอเลยครับผม Civic คันนี้นะครับผมนะใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับก่อนรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยครับ เริ่มต้นที่ไฟหน้าเลยครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับนะโคมไฟนะครับผมนะสภาพดีอยู่นะครับผมไฟเดลง daylight นะครับผมทุกอย่างติดครบหมดเลยนะครับ หน้าเลนไฟนะครับผมนะอาจจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยนะครับผมนะนี่ ลูกค้าคนเก่าน่าจะขับรถเร็วนะครับผมนะ <laughs> ขออภัยครับผม นี่ครับผมคิ้วโครเมียมครับผมนะนี่ สภาพโดยรวมถือว่าเงาเงาอยู่นะครับ นี่ครับผม หน้ากระจังโครเมียมครับผมนี่โครเมียมเงาเงานะครับคราบพริกเกลือไม่มีขึ้นนะครับผมมีแค่รอยสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับนี่ช่องลมด้านล่างครับผม นี่ไม่มีซี่ไหนแตกหักนะครับผมนะตัวนี้นะครับสวยเดิมหมดนะครับผม นี่ครับผมฝาครอบนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเบ้าของตัวไฟตัดหมอกนะครับลูกค้าสามารถไปติดตั้งเพิ่มได้นะครับผมนะ นี่ครับผมช่องลมด้านล่างครับผม นี่สวยๆเลยไม่มีซี่ไหนแตกหักนะครับผมนะสภาพนะครับ นี่ครับผม ดูชัดๆเลยครับผม นี่หน้ากระจงหน้ากระจังนะครับโครเมียมเงาๆนะครับโลโก้ตัว H นะครับผม สวยนะครับเลนไฟหน้าด้านซ้ายครับผมสภาพเดียวกันเลยนะครับกับด้านหน้าขวานะครับ นี่ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับโคมไฟบอกเลยว่านะครับนี่หน้าเลนนะครับจะมีรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับผมนะแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนครับผมนะเพราะว่าคันนี้นะครับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผม ได้ Civic หนึ่งจุดแปด ตัว E ไปใช้งานเลยนะครับผมนะ นี่ ช่องไฟกันชนหน้าครับผมนะดูครับแนบชิดสนิทหมดนะครับไฟเลี้ยวมุมบังโคลนต่างๆนะครับผมนะสวยเดิมหมดเลย นี่ดูสีฝากระโปรงหน้านะครับรถเป็นสีดำนะครับผมนะตัวนี้สีดำเงานะครับ สวยนะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้าต่างๆนะครับผมนะ นี่คมๆเลยรอยบุบรอยเล็กยิ้มไม่มีนะครับผม นี่ครับผมบังโคลนหน้าด้านขวาครับผมเหลี่ยมสันคมๆสวยๆนะครับไฟเลี้ยวมุมบังโคลนนะครับผมนะสภาพเลนไฟนะครับไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะครับผมไฟทุกดวงติดครบหมดนะครับล้อแม็กแท้เดิมโรงงานครับผมแม็กอลลอยนะครับขอบสิบหกนะครับตัวนี้นะครับนี่ซีรีส์ยางครับผมดู สองหนึ่งห้าทับห้า อาร์ สิบหกนะครับคันนี้ได้ยางปีสองพัน นี่ยางปีสองพันยี่สิบสองครับผม นี่ให้ดูดอกยางนะครับ นี่ดอกยางหนาๆเลยครับผมใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับแก้มยางไม่มีรอยแตกลายงานะครับผมนะนี่สวยครับ นี่ซุ้มล้อครับผมตัวนี้จะเป็นพลาสติกคลุมหมดเลยนะครับผมนะจะมองไม่เห็นตัวเนื้อเหล็กด้านในนะครับผม นี่แต่บอกได้เลยว่าสวยเดิมครับผมไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมรอยทำสีมาแน่นอนนะครับนี่ระบบช่วงล่างครับผม โช้คปีกนกคอม้านะครับผมนะนี่เดี๋ยวผมพามุดครับ <laughs> เห็นอยู่นะครับผมนะนี่ครับเดิมหมดครับผมตัวนี้นะครับนี่มองไม่เห็นมาดูตัวรถจริงที่ร้านนะครับผม นี่ครับผมบันไดข้างครับผม ไม่มีรอยดุ้งนะครับนะรอยบุบไม่มีเลยครับผมสภาพดีนะครับนี่ เหลี่ยมสันขอบต่างๆครับผมนะสวยๆคมๆนะครับร่องต่างๆแนบชิดสนิทหมดนะครับผมนะ นี่สวยเลยครับผมสีเสมอกันหมดนะครับผมนะตัวนี้นะครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับผมนะฝาครอบ นี่ฐานกระจกด้านล่างครับผมตัวนี้นะครับไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะครับผมนะสภาพดีอยู่นะครับ นี่ได้แบบนี้เลยครับผมใครที่กำลังมองหาซีวิกอยู่นะครับผม นี่คิ้วกันทรงกันศาสตร์ครับผมนะติดตั้งไม้ครบหมดนะครับสี่บานเลย นี่สีเสมอกันทุกบานนะครับเหลี่ยมสันขอบประตูต่างๆนะครับผมนะสวยหมดนะครับ สวยครับผมคันนี้นะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับต้องไม่พลาดอีกแน่นอนนะครับผมเมื่อเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัว smart keyless นะครับผมนะตัวนี้นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับผมนี่ไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับ มาดูในส่วนตัวภายในรถกันบ้างนะครับผมนะคอนโซลหน้าสีดำนะครับ นี่ภายในจะเป็นสี two-tone นะครับผมนะนี่ที่แผงประตูจะเป็นสีเบจเบาะผ้าครับผมแท้เดิมโรงงานสีเบจสีครีมนะครับผมนะสวยๆครับตรงนี้จะมีตัดด้วยลาย Kevlar แต่เป็นผ้านะครับผมนะตัวนี้นะครับ สภาพบะเออเบาะนะครับผมนะสภาพดีอยู่นะครับ <laughs> จะไปสภาพบะซะแล้วนะครับผม ลิ้นพันครับผมนะ <laughs> นี่สภาพเบาะครับผมไม่ช้ำเลยนะครับผมเบาะไม่ขี้เหร่นะครับ นี่ครับผม สภาพเบาะนะครับผ้าตัวนี้นะครับไม่มีรอยยับรอยขาดนะครับผมนะนี่เบาะผู้โดยสารดูครับ นี่สีครีมนะครับ clean clean สวยๆเลยนะครับผมนะสภาพดีนะครับ นี่ได้ไปใช้งานต่อได้เลยครับผม นี่คอนโซลตัวกลางนะครับผมนะตัวนี้จะเป็นผ้านะครับนี่ตัวนี้จะมีช่องเก็บของให้นะครับผมนะนี่ครับ กว้างอยู่นะครับผมนะเก็บของได้เยอะอยู่นะครับที่วางแก้วน้ำหนึ่งแก้วครับผมตัวกลางนะครับ เกียร์ manual ครับ <laughs> ขอไปคันนี้เกียร์ออโต้ครับผม <laughs> เป็นอะไรครับวันนี้ครับผมนะลิ้นพันหมดแล้วนะครับนี่เกียร์ออโต้ครับผมหัวเกียร์แผงเกียร์สวยๆนะครับผมนะนี่คันนี้เป็นเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับผมนะนี่ ใบไม้ครับผมนะหมดประหยัดพลังงานนะครับผม นี่สวยเลยครับผม พวงมาลัย multifunction นะครับผมนะนี่ดูสภาพหนังหุ้มพวงมาลัยนะครับไม่มีรอยถลอกรอยขาดเลยนะครับผม สภาพดีนะครับพวงมาลัยนะครับผม สวยครับไปเดี๋ยวชมเลขไมล์กันครับผม นี่คันนี้เป็นระบบ push start นะครับผมนะเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย นี่เครื่องเดิมเงียบๆสตาร์ทติดง่ายนะครับผมนะคันนี้นะครับ นี่ครับผมเลขไมล์ครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย กิโลเท่านั้นนะครับผมนะนี่หน้าตาหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับผม สวยอยู่นะครับผมนะนี่ครับ feeling ในการขับขี่นะครับผมนะ ระยะมุมมองต่างๆนะครับ สวยครับ หน้าจอครับผมนะตอนนี้ระบบบลูทูธครับผมนะรองรับให้ด้วยนะครับผม ยู เอส บี นะครับผมนะ นี่ครับผมหน้าจอตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมนะ นี่รับสายโทรเข้าโทรออกได้หมดนะครับผม สวยเลยเกียร์ออโต้อ่ะแอร์ออโต้ครับผม วันนี้ผมเป็นอะไรนะครับผมนะ <laughs> นี่ครับผม สวยเดิมหมดนะครับนะระบบแอร์ทุกอย่างติดครบหมดนะครับผมนะแอร์เย็นเพลงเพราะครับผมแอร์เย็นฉ่ำๆเลยครับผม นี่คอนโซลหน้าครับผมดูครับ ดำๆใหม่ๆเลยนะครับผมนะรอยขาตั้งกล้องนะครับ คราบด่างคราบกาวต่างๆไม่มีนะครับผมนะ นี่ครับผม สวยครับสภาพนะครับผมนะโดยรวมนะครับ นี่ใบสคบครับผม Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว E เป็น Civic เอฟ ซี นะครับผมนะปีสองพันสิบแปดครับผมราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมนะคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์รถศูนย์บาทได้เลยนะครับผมนะ สนใจนะครับรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของโทรหาพี่ได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผม นี่เราไม่ชมฝ้าเพดานด้วยนะครับนี่ดูมุมกว้างหน่อยนะครับผม นี่ครับผมฝ้าเพดานไม่สกปรกนะครับผมนะรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับผมนะภายในห้องผู้โดยสารสภาพดีนะครับ ระบบโครงสร้างกันบ้างครับผมนี่ ยางกระดูกงูนะครับผมนะนี่ให้ดูเม็ดอาร์คครับผม นี่สวยเดิมหมดเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับไม่ผ่านการเคาะทำสีมาแน่นอนนะครับผมนะนี่ให้ดูแค่นี้แหละครับผมนะเก็บแล้วไม่ให้ดูเยอะ <laughs> นี่ครับผมเสากลางครับผมนะภายในนะครับสีเดิมหมดนะครับเดี๋ยวผมให้ชมหัวน็อตประตูนะครับ นี่ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะนี่ครับ หัวน็อตใสๆเลยครับผมรอยถอดไม่มีนะครับสีภายในสีเดิมนะครับผม นี่ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมานะครับผมนะ นี่ครับหัวน็อตเนียนๆนะครับผมใสๆเกลี้ยงๆอย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับเอารถร้านเรานะครับผม นี่บันไดข้างครับผมตัวนี้นะครับนี่อ๋อตัวนี้เป็นคราบเลอะผมคิดว่ารอยถลอกนะครับผม นี่อาจจะมีรอยขนแมวบ้างนิดหน่อยนะครับนะแต่สภาพโดยรวมนะครับของตัวบันไดนะครับสวยนะครับผมนะตัวสีไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ แผงประตูครับผมสีทูโทนนะครับนี่ ตัดด้วยคิ้วตัวนี้เป็น สีบอลนะครับผมนะสวยๆนะครับนี่กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับผมนะกระจกออโต้คู่หน้าเลยนะครับผม นี่ได้ไปแบบนี้เลยนะครับนะ Civic หนึ่งจุดแปด ตัว E ครับผมปีสิบแปดนะครับผมนะราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ใครที่กำลังมองหา Civic ไว้ใช้งานอยู่นะครับผมนะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะครับผมบอกเลยนะครับคุ้มค่านะครับ นี่ภายในเบาะพุ่งพุ่งผู้โดยสารนะครับผมนะ นี่ครับสภาพเบาะนะครับ ใหม่เลยครับผมเบาะหลังนะครับผมนะ นี่สภาพเบาะนะครับด้านหลังสวยกว่าด้านหน้านะครับ <laughs> นี่ครับผม ไม่มีรอยยับรอยขาดเลยนะครับผมนะ สภาพดีครับกระเป๋าจิงโจ้มีมาให้หน้าซ้ายนะครับผมนะส่วนหน้าขวาไม่มีให้นะครับ นี่สวยครับผม พรมเพิ่มต่างๆเราให้ไปแบบนี้เลยนะครับนี่สภาพขอบบังโคลนด้านในนะครับผมนะ ไม่มีรอยบุบเลยครับผมสภาพดีอยู่นะครับ ล้างทำความสะอาดใหม่อีกรอบนึงสวยกริบแน่นอนนะครับผมนะกับ Civic คันนี้นะครับผม ล้อแม็กนะครับผมด้านหลังนะครับ นี่อาจจะมีรอย เบียดมานิดหน่อยนะครับผมนะแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนครับผมดิสเบรกได้สี่ล้อเลยนะครับ สำหรับ Honda Civic นะครับผมนะเรื่องช่วงล่างนะครับหายห่วงเลยนะครับผม ซุ้มล้อด้านในตัวนี้จะมีกำมะหยี่คลุมให้ด้วยนะครับผมนะเก็บเสียงดีนะครับผมนะตัวนี้ นี่ครับ สวยครับผมสวยเดิมเลยเหลี่ยมสันขอบบังโคลนบังโคลนต่างๆนะครับนี่รอยต่อร่องตัวนี้นะครับผมนะของตัวกันชนกับตัวบังโคลนครับแนบชิดสนิทหมดนะครับผม เลนไฟท้ายด้านขวาครับผม นี่โคมไฟเงาๆอยู่นะครับไม่มีรอยแตกรายงานนะครับผมนะนี่ไฟรูปตัว C อย่างนี้สวยๆเลยนะครับผม นี่โลโก้ iVTEC ต่างๆนะครับนะอยู่ครบหมดนะครับ นี่ฝาท้ายครับผมดู ฝากระโปรงท้ายนะครับ สภาพนี้เลยนะครับโลโก้โลโก้ต่างๆ Honda Honda Civic นะครับผมนะดู นี่ครับผมไม่มีคราบขี้เกลือขึ้นนะครับผมนะสภาพดีนะครับ นี่ภายในห้องเก็บสัมภาระครับผม นี่ภายในตัวนี้สภาพใหม่นะครับผมนะ นี่กำมะหยี่กำผ้ากำมะหยี่คลุมต่างๆนะครับผมนะนี่สวยเดิมหมดนะครับไม่มีรอยยับรอยขาดเลยครับผมแผงปิด พลาสติกปิดแผงท้ายตัวนี้นะครับผมนะนี่รอยเบียดรอยครูดไม่มีนะครับผมนะ นี่ตัวนี้จะชอบโดนกระเป๋านะเวลาขนของขึ้นนะครับผมนะแต่ตัวนี้ร่องรอยแทบจะไม่มีเลยนะครับผมนะ นี่ครับ นี่ตัวนี้ครับผม พื้นยางอะไหล่ครับผมแท้เดิมนะครับเป็นสีพื้นสีเดิมนะครับผม นี่ไม่มีร่องรอยของการเคาะทำสีมานะครับผมนะ นี่แม่ลงแม่แรงต่างๆอยู่ครบหมดนะครับผมนะซีวิคคันนี้นะครับ ผมบอกเลยคุ้มค่าครับผมคันได้คันนี้ไปนะครับผมนะ ผ่อนไม่แพงด้วยนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ลดศูนย์บาทได้เลยนะครับ นี่ฝาปิดท้ายครับผมดูหัวน็อตนะครับ หัวน็อตไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับนะเพราะมันอยู่ด้านในนะครับ นี่ครับผมหัวน็อตนะครับให้ดู พอได้เห็นนะครับผมนะ นี่ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะนี่ครับเพราะตัวนี้มันมีกำมะหยี่นะครับผมนะ แผ่นปิดฝาท้ายคุมอยู่นะครับเลยไม่เห็นหัวน็อตด้านนอกนะครับผม แต่ผมบอกได้เลยครับผมฝาท้ายนะครับแท้เดิมนะครับผมนะนี่รอยซีลรอยตะเข็บนะครับแท้เดิมโรงงานหมดนะครับผม นี่หัวน็อตนะครับผมนะไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมภายใน สีบานพงบานพับแท้เดิมหมดครับผม นี่ร่องรางน้ำนะครับรอยซีลเดิมตะเข็บเดิมนะครับ นี่เม็ดองเม็ดอาร์คแท้เดิมหมดครับผม ลูกค้าสบายใจได้เลยครับผมออกรถร้านเรานะครับเราคัดสรรคุณภาพรถเข้ามาให้แล้วนะครับผมนะ นี่ นี่ครับผมเลนไฟท้ายด้านซ้ายครับผมดูสภาพนี้เลยครับผมสวยๆครับ เหลี่ยมสันกันชนกันชนต่างๆรอยเบียดรอยดุ้งไม่มีนะครับผม ล้อแม็กนะครับผมแท้เดิมโรงงานสี่ล้อนะครับดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ล้อนี้มีรอยเบียดไหมครับผมนะ น่าจะไม่มีนะครับผม นี่ครับผมสวยครับ นี่ซุ้มลงซุ้มล้อนะครับนะต่างๆเหลี่ยมสันขอบบังโคลนดูครับ นี่ได้ไปสภาพนี้เลยครับลูกค้าต่างจังหวัดออกรถได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะครับนัดเซ็นไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมนะ นี่ครับผม สภาพเบาะของผู้โดยสารด้านซ้ายนะครับผมนะเหลี่ยมสันขอบบังคงบังโคลนต่างๆนะครับ นี่สวยเดิมหมดนะครับผมแผงประตูดูครับ นี่สภาพนี้เลยครับผมตัวล็อกเด็กใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ตัวนี้นะครับผมนะ เอาขึ้นเอาลงนะครับผมนะเพื่อล็อกเด็กกันเปิดจากด้านในนะครับผม นี่ สีประตูนะครับด้านซ้ายครับผม นี่ครับผมสีเสมอกันหมดนะครับบันไดข้างด้านล่างนะครับผมนะไม่มีรอยเบียดรอยดุ้งนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับผมนะตัวนี้นะครับผม นี่เบาะผู้โดยสารด้านซ้ายนะครับดูเหลี่ยมฝั่งนี้กันบ้างนะครับผม สวยเดิมนะครับสภาพเบาะดีนะครับรถไม่ช้ำเลยครับผม นี่ครับผมขอบบันไดด้านในนะครับผมดูครับ รอยเบียดรอยครูดแทบไม่มีเลยนะครับผมแผ่นเพจครับผมดู นี่เลขตัวถังวันเดือนปีผลิตนะครับผมนะชัดๆเลยนะครับ นี่สีเสากลางด้านในนะครับสีเดิมนะครับ หัวน็อตครับผมนี่ครับ ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับนะตัวนี้จะฝุ่นเกาะหน่อยนะครับผมนะนี่ทำความสะอาดใหม่อีกรอบหนึ่งผมบอกเลยสวยกริบแน่นอนนะครับผม นี่สวยครับผมสภาพโดยรวมนะครับ ตำหนิตัวรถอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับผมนะแต่ผมบอกเลยไม่มีผลต่อการใช้งานตัวรถแน่นอนนะครับผม ออกไปใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับผม นี่ครับผมสำเนาทะเบียนรถครับผม นี่อยู่ครบหมดนะครับผมนะสมุดเล่มดำคู่มือรถต่างๆนะครับผมนะ นี่มีครบหมดครับตาม standard ของตัวรถเลยนะครับผม นี่หัวน็อตรอย mark รอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ นี่แผงประตูข้างนะผมนะดูครับ สวยๆครับคันนี้ ผมบอกเลยรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับผมนะ นี่ล้อแม็กหน้าซ้ายครับผมนี่ให้ดูทุกล้อเลยนะครับ สวยครับผมคันนี้ รีบจับรีบจองเป็นเจ้าของนะครับ add ไลน์หรือว่าโทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองได้เลยนะครับผมนะนี่โทรหาน้องพีได้เลยติดขัดปัญหาตรงไหนนะครับโทรมาคุยโทรมาปรึกษากันได้เลยนะครับเรายินดีให้บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับผมนะนี่ครับเดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับผมนะไปครับ มาครับผมเดี๋ยวมารับชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ i VTEC นะครับผมนะเครื่องแท้เครื่องเดิมของทาง Honda เลยนะครับผมนะเครื่องยนต์สี่สูบนะครับขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีครับผมคันนี้นะครับอัตราเร่งดีแรงดีแน่นอนนะครับผมนะสำหรับ Civic นะครับผมนะ ไม่ต้องสืบสรรพคุณอยู่แล้วนะครับผม นี่ห้องเครื่องแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับนะเกลี้ยงๆครับผม ห้องเครื่องไม่สกปรกนะครับผมนะ นี่ครับผมแผงหลังโครงหลังเครื่องต่างๆนะครับผมนะดู ฉนวนกันความร้อนต่างๆนะครับผมนะข้างหลังนะครับไม่มีรอยยับรอยขาดนะครับผมนะท่อน้ำยงน้ำยานะครับท่อ ยางต่างๆนะครับนะชุดสายไฟดูครับ สวยเดิมหมดเลยครับผมห้องเครื่องนะครับคราบน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับผมนะคันนี้นะครับ มาเช็คมาตรวจสอบมาได้เลยนะครับผมนะนี่ กระปุกน้ำยาครับผมดู แน่นๆกระปุกน้ำมันเบรกหม้อลมเบรกด้านในนะครับผมนะนี่อยู่ครบหมดนะครับ นี่เบ้าโช้คครับผมดูเม็ดอาร์คนะครับผมนะนี่ รอยเม็ดอาร์ครอยซีลนะฮะตะเข็บเดิมหมดนะครับผม นี่สวยๆเลยนะครับ สีภายในสีเดิมนะครับ นี่ซับในบังโคลนหน้าด้านขวานะครับผมนะ รอยทรงรอยซีลเม็ดอาร์คต่างๆเดิมหมดนะครับผมไม่ผ่านการเคาะทำสีมาแน่นอนนะครับคันนี้ นี่ครับผมคานหม้อน้ำบนนะครับนะตัวนี้เป็นแผงยึดเบ้าไฟหน้าด้านขวานะครับ สีเดิมนะครับผม นี่การันตีมั่นใจได้เลยนะครับผมนะพลาสติกปิดคานหม้อน้ำบนกลางนะครับผมนะดูครับดำๆใหม่ๆนะครับบุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับผม นี่ไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับหม้อกรองใหญ่ๆดำๆแน่นๆนะครับนะขาลงขาล็อกไม่มีแตกหักนะครับผม นี่กล่องฟิวส์ต่างๆ สวยเดิมหมดเลยนะครับผม นี่ที่สำคัญคานหม้อน้ำบนกลางตัวนี้นะครับนะคานหน้าด้านซ้ายนะครับแท้เดิมสวยเดิมครับผม นี่ซับในบังโคลนหน้าด้านซ้ายครับผม นี่สีเดิมเม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับผม ไม่ผ่านการเคาะทำสีมาแน่นอนนะครับ เบ้าโช้คนะครับผมดู รอยเม็ดอาร์คต่างๆซีลตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ลูกค้านะครับผม นี่น็อตยึดฝากระโปรงหน้าครับผม ดูชัดๆหน่อยนะครับผมนะมีรอยขันรอยแกะไหมครับ นี่ไม่มีรอยขันรอยแถะนะในรอยแกะนะผมนะไม่มีรอยถอดเลยนะครับหัวน็อตเนียนๆสวยๆครับผม สีภายในสีกระโปรงฝากระโปรงครับสีเดิมนะครับผมนะ นี่ สีภายในสีเดิมหมดนะครับคันนี้ไม่เคยถอดทำสีนะผมนะสีภายในนะครับ สวยครับผม นี่หัวน็อตด้านขวาครับผม นี่ครับผมเนียนๆเลยหัวน็อตใสๆนะครับผมนะไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับผมแผงจิ้งลงจิ้งหรีดแผงใต้กระจกหน้าต่างๆนะครับ สวยเดิมหมดนะครับ ตัวนี้ สภาพโดยรวมผมบอกเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับผมคันนี้นะครับ อาจจะมีแค่รอยสะเก็ดหินบ้างนิดๆหน่อยๆนะผมนะแล้วก็รอยดำตรงเบาะนะครับ แต่สภาพโดยรวมผมบอกเลยสวยมากๆครับผม Honda Civic คันนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สิบแปด นะครับผมนะคันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์รถศูนย์บาทได้เลยนะครับ โทรหาพี่ได้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง แอดไลน์แอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมนะ นี่ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดน้องพีต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ